บ่อยครั้งที่มนุษย์พยายามที่จะต่อสู้กับปัญหาชีวิตที่มีอยู่มากมายในแต่ละวันตามลำพัง จนเกิดความเหนื่อยหน่ายและท้อแท้ จนในที่สุดก็สู้ไม่ไหว ยอมแพ้และใช้ชีวิตแต่ละวันอย่างสิ้นหวัง เราไม่ควรที่จะปล่อยให้ชีวิตของเราเป็นเช่นนั้น เราไม่ควรละทิ้งความไว้วางใจในพระเจ้า และไม่ควรที่จะเมื่อยล้าในการทำดี เพราะถ้าเราไม่ท้อใจแล้ว เราก็จะเก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควร เราจำเป็นต้องมีความอดทน เพื่อเราจะสามารถทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าได้ แล้วเราจะได้รับสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้นั้น ข้อพระธรรมสนับสนุน เหตุฉะนั้นขออย่าได้ละทิ้งความไว้วางใจของท่าน ซึ่งจะได้รับบำเหน็จอันยิ่งใหญ่ ท่านทั้งหลายจำเป็นต้องมีความอดทน เพื่อว่าท่านจะได้สามารถกระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าได้ แล้วท่านจะได้รับสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้นั้น พระธรรมฮีบรูบทที่ 10 ข้อที่ 35 ถึงข้อที่ 36 ข้าพเจ้าแน่ใจว่าพระองค์ผู้ทรงตั้งต้นการดีไว้ในพวกท่านแล้ว จะทรงกระทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์ ฟิลิปปีบทที่ 1 ข้อที่ 6 อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี เพราะว่าถ้าเราไม่ท้อใจแล้ว เราก็จะเก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควร พระธรรมกาลาเทียบทที่ 6 ข้อที่ 9 ข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่า ข้าพเจ้าจะเห็นพระคุณของพระเจ้าที่ในแผ่นดินของคนเป็น จงรอคอยพระเจ้า จงเข้มแข็ง และให้จิตใจของท่านกล้าหาญเถิด จงรอคอยพระเจ้า พระธรรมสดุดีบทที่ 27 ข้อที่ 13 ถึงข้อที่ 14 และผู้ที่ไถ่ไว้แล้วของพระเจ้าจะกลับมา และร้องเพลงมาซิโยน ความชื่นบานเป็นนิจจะอยู่บนศีรษะของเขา เขาจะได้รับความชื่นบานและความยินดี ความเศร้าโศก และการถอนหายใจจะหนีไปเสีย พระธรรมอิสยาห์บทที่ 51 ข้อที่ 11 อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐาน การวิงวอน กับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขแห่งพระเจ้า ซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ พระธรรมฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 7 ในความรอดนั้น ท่านทั้งหลายชื่นชมยินดี ถึงแม้ว่าเดี๋ยวนี้จำเป็นที่ท่านจะต้องทนทุกข์ทรมานชั่วขณะหนึ่งในการถูกทดลองต่างๆ เพื่อการลองดูความเชื่อของท่านอันประเสริฐยิ่งกว่าทองคำ ซึ่งแม้เสียไปได้ก็ยังถูกลองด้วยไฟ จะได้เป็นเหตุให้เกิดความสรรเสริญเกิดศักดิ์ศรีและเกียรติในเวลาที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมาปรากฏ พระองค์ผู้ที่ท่านทั้งหลายยังไม่ได้เห็น แต่ท่านยังรักพระองค์อยู่ แม้ว่าขณะนี้ท่านไม่เห็นพระองค์ แต่ท่านยังเชื่อและชื่นชม ด้วยความปิติยินดีเป็นล้นพ้นเหลือที่จะกล่าวได้ แล้ววิญญาณจิตของท่านทั้งหลายจึงได้รับความรอดเป็นผลแห่งความเชื่อ พระธรรม1เปโตรบทที่1ข้อที่6ถึงข้อที่9 เราถูกขนาบรอบข้าง แต่ก็ไม่ถึงกับกระดิกไม่ไหว เราจนปัญญา แต่ก็ไม่ถึงกับหมดมานะ เราถูกข่มเหง แต่ก็ไม่ถูกทอดทิ้ง เราถูกตีลงแล้ว แต่ก็ไม่ถึงตาย พระธรรม2โครินธ์บทที่4ข้อที่8ถึงข้อที่9 แม้ข้าพระองค์เดินอยู่กลางความลำบากยากเย็น พระองค์ทรงสงวนชีวิตข้าพระองค์ไว้ พระองค์ทรงเหยียดพระหัตถ์ของพระองค์ออกต่อต้านความพิโรธของศัตรูของข้าพระองค์ และพระหัตถ์ขวาของพระองค์ก็ช่วยกู้ข้าพระองค์ พระธรรมสดุดีบทที่138ข้อที่7 อย่าให้ใจท่านทั้งหลายวิตกเลย ท่านวางใจในพระเจ้า จงวางใจในเราด้วย เรามอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลาย สันติสุขของเราที่ให้แก่ท่านนั้น เราให้ท่านไม่เหมือนโลกให้ อย่าให้ใจของท่านวิตกและอย่ากลัวเลย พระธรรมยอห์นบทที่14 ข้อที่1 และข้อที่27 จงเข้มแข็งและให้ใจของท่านกล้าหาญเถิดนะ ท่านทั้งปวงผู้รอคอยพระเจ้า พระธรรมสดุดีบทที่31 ข้อที่24 บิดาสงสารบุตรของตนฉันใด พระเจ้าทรงสงสารบรรดาคนที่ยำเกรงพระองค์ฉันนั้น เพราะพระองค์ทรงทราบโครงร่างของเรา พระองค์ทรงระลึกว่าเราเป็นแต่ผงคลี พระธรรมสดุดีบทที่103 ข้อที่13 ถึงข้อที่14 พระเจ้าผู้ดำรงเป็นนิจเป็นที่อาศัยของท่าน และพระกรนิรันดร์รับรองท่านอยู่ พระองค์ทรงผลักศัตรูให้ออกไปพ้นหน้าท่าน และตรัสว่าทำลายเสียเถอะ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่33 ข้อที่27 ดูเถิด พระเจ้าจะไม่ทรงทอดทิ้งคนดีรอบคอบ หรือค้ำจุนผู้กระทำความชั่วร้าย พระธรรมโยบบทที่8 ข้อที่20 จงทราบเถิดว่า พระเจ้าทรงแยกธรรมิกชนไว้สำหรับพระองค์ พระเจ้าทรงสดับฟังเมื่อข้าพเจ้าทูลพระองค์ พระธรรมสดุดีบทที่ 4 ข้อที่ 3 ข้าแต่พระเจ้า เพราะพระองค์ทรงอำนวยพระพรแก่คนชอบธรรม พระองค์ทรงคุ้มครองเขาไว้ด้วยความโปรดปรานประดุจเป็นโล่ป้องกันเขา พระธรรมสดุดีบทที่ 5 ข้อที่ 12 บัดนี้พระเจ้าผู้ได้สร้างท่านยาโคบ พระองค์ผู้ได้ทรงปั้นท่าน อิสราเอลตรัสดังนี้ว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราได้ไถ่เจ้าแล้ว เราได้เรียกเจ้าตามชื่อ เจ้าเป็นของเรา อิสยาห์บทที่ 43 ข้อที่ 1 ท่านตอบว่า อย่ากลัวเลย เพราะฝ่ายเรามีมากกว่าฝ่ายเขา พระธรรม2พงศ์กษัตริย์บทที่ 6 ข้อที่ 16 เพราะพระเจ้าทรงรักความยุติธรรม พระองค์จะไม่ทอดทิ้งธรรมิกชนของพระองค์ จะทรงสงวนคนเหล่านั้นไว้เป็นนิจ แต่ลูกหลานของคนอธรรมจะถูกตัดออกไปเสีย จงรอคอยพระเจ้า และรักษาทางของพระองค์ไว้ และพระองค์จะยกย่องท่านให้ได้แผ่นดินตกไปเป็นมรดก ท่านจะมองเห็นการที่คนอธรรมถูกทำลายเสีย พระธรรมสดุดีบทที่ 37 ข้อที่ 28 และข้อที่ 34 ให้เราพยายามรู้จักพระเจ้า การที่พระองค์เสด็จออกก็แน่นอนเหมือนอรุณ พระองค์จะเสด็จมาหาเราอย่างห่าฝน ดังฝนชุกปลายฤดูที่รดพื้นแผ่นดิน พระธรรมโฮเชยาบทที่ 6 ข้อที่ 3 พระเยซูตรัสตอบเขาว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ถ้าผู้ใดได้สละบ้านหรือพี่น้องชายหญิง หรือบิดามารดา หรือลูกหรือไร่นา เพราะเห็นแก่เราและข่าวประเสริฐของเราในยุคนี้ ผู้นั้นจะได้รับตอบแทนร้อยเท่า คือบ้าน พี่น้องชายหญิง มารดา ลูก และไร่นา ทั้งจะถูกการข่มเหงด้วย และในยุคหน้าจะได้ชีวิตนิรันดร์ พระธรรมมาระโกบทที่ 10 ข้อที่ 29 ถึงข้อที่ 30 วันนี้ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ จากทางเรานะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ